สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับจากโค้ชเภสัชพี่โหน่งนะครับ จากเพจ Fit Coach Thailand นะครับ วันนี้จะมาให้เคล็ดลับเรื่องการดูแลสุขภาพและก็การลดน้ำหนักอย่างยั่งยืนนะครับ และก็มีประสิทธิภาพเราทำได้ยังไงบ้างนะครับ หนึ่งในเคล็ดลับวันนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ง่ายและก็ใกล้ตัวที่สุด แต่เชื่อไหมครับ หลายๆคนไม่ทราบเคล็ดลับนี้นะครับ เคล็ดลับที่ว่านี้ก็คือเรื่องการดื่มน้ำบ่อยๆ มีผลต่อการลดน้ำหนักไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เพราะร่างกายของเราประกอบด้วยน้ำถึง 70% เพราะงั้นน้ำเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากๆ และเชื่อไหมครับว่าการเผาผลาญร่างกายต้องใช้น้ำเป็นองค์ประกอบ ถ้าเราดื่มน้ำน้อยเกินไประบบการเผาผลาญร่างกายจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับ วิธีการดื่มน้ำก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆ เพราะมีหลายคนมาปรึกษาโค้ชเภสัชพี่โหน่งเหมือนกันว่า เอ๊ะก็ดื่มน้ำบ่อยมากๆเลยทำไมเหมือนกับเราหิวน้ำบ่อย แล้วก็ทำไมรู้สึกว่าระบบการเผาผลาญก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมนะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ ก็คือเขาดื่มน้ำมากแล้วก็เร็วเกินไป เคล็ดลับการดื่มน้ำที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ ก็คือต้องจิบน้ำบ่อยๆ ใช้คำว่าจิบน้ำนะฮะ จิบบ่อยๆ จิบน้อยๆ แต่บ่อยๆ นะครับ ถ้าเราจิบน้อยๆ แต่บ่อยๆ ร่างกายเราจะดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ แต่ถ้าเกิดเรายกซดทีเดียวเนี่ยนะครับ แป๊บเดียวเราก็จะขับปัสสาวะออกไป การดูดซึมก็จะไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับ เพราะวันนี้ก็คือเรื่องเคล็ดลับเรื่องการจิบน้ำบ่อยๆ นะครับ ให้มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วควรจะจิบให้ได้อย่างน้อยวันหนึ่งประมาณ 1.5 ถึง 2 ลิตรขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ และควรเป็นน้ำสะอาดที่ไม่มีน้ำตาลจะดีมากๆเลยนะครับ หรือถ้าเรารู้สึกอ่อนเพลียสามารถดื่มชาได้นะครับ แต่ต้องเป็นชาที่ไม่มีน้ำตาลจะมีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นี่คือเคล็ดลับที่อยากจะบอกวันนี้ก็คือน้ำเป็นหนึ่งในเคล็ดลับในการลดน้ำหนักที่มีประสิทธิภาพ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ